RSU News 1
จากการที่น้ำท่วมขังในซอยหอหลังม.รังสิตมานานหลายสัปดาห์ ทำให้เกิดปัญหามากมายแก่ผู้คนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมา โดยเฉพาะคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน ในเส้นทางนี้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เนื่องจากน้ำที่ขังมานานจะทำให้ถนนลื่น และควบคุมรถได้ยาก แล้วยังส่งผลต่อการทำให้รถติดเนื่องจากบริเวณนั้นไม่สามารถขับขี่ได้เร็ว เพราะจะทำให้น้ำกระเด็นไปโดนผู้คนรอบข้างและอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ น้ำขังนี้ยังส่งผลให้นักศึกษาหรือผู้ที่อาศัยอยู่แถวนั้นอีกมากมาย
ก็สำหรับน้ำเน่าเสียนะครับ ก็ส่งผลกระทบให้นักศึกษาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกกลิ่นแล้วก็มลภาวะอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเวลาบางคนแบบขับรถมาอย่างเงี้ยครับมันก็กระเด็นใส่คนข้างๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็น้ำเน่าตรงนี้ก็ส่งผลแบบอย่างเช่นว่าสมมติรีบเวลารีบๆนั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์มาอะไรเงี้ยก็บางทีมันก็เลอะแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยบางทีตอนกลางคืนก็จะชอบมีพวกแมลงสาบขึ้นมาจากท่อด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตลำบากนิดนึง
ก็เหมือนหาที่จอดรถยากเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีกลิ่นเหม็นเพราะว่าอยู่ห้องริมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมันมีกลิ่นเหม็นแล้วก็สงสารมอไซค์เคยเห็นเขาล้มแถวเนี้ยค่ะก็ลำบากเหมือนกันค่ะ
ก็คืออย่างที่ตั้งแต่น้ำท่วมตรงนี้มาค่ะ ก็คือเวลามอเตอร์ไซค์วิ่งอะค่ะเขาก็คือจะต้องวิ่งช้าๆเพราะว่าแบบกลัวน้ำมันจะกระเด็นใส่ตัวเองอะไรเงี้ยก็จะทำให้การจราจรนะคะช้าลงแล้วก็ทำให้รถติดค่ะ แล้วก็แบบเวลารถที่มอเตอร์ไซค์ที่ขับมาไวๆค่ะเหมือนขับแซงคนที่ขับช้าอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็แบบจะเกิดการไม่พอใจค่ะก็เคยมีเหตุการณ์เหมือนกันแบบด่าด่ากันอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบขับรถไม่ระวังน้ำกระเด็นใส่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลิ่นนะคะก็คือกลิ่นจะแรงมากค่ะเพราะว่าน้ำเน่ามากค่ะ
จากปัญหามากมายที่เกิดจากน้ำขังนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็ต้องวางแนวท่อระบายน้ำใหม่ไปออกถนนหลวง ให้น้ำไหลออกไปได้สะดวกแค่นั้นนะครับ
ตอนนี้คนงานก็กำลังเร่งวางท่อใหม่เพื่อที่จะระบายน้ำที่ขังอยู่ออกไปอีกทางด้านหนึ่ง คือทางด้านถนนหลวงเพื่อน้ำจะได้ระบายออกได้อย่างสะดวก
RSU News 1.